Succeed to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now,
ก็สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมนะครับ มาเล่น keera แล้วนะครับผม แพ้ไปตานี้ เฮ้ยอย่าหลิวเนี่ย ทีมโอ้โห จะโยนให้ยับอาเยเค จะโยนให้ยับ ผู้เล่นคนที่หกปรากฏตัวครับผม เกมนี้จะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยนะครับผม ของโรม จะเป็นยังไงนะครับผมนะ ปึ๊บ ขอเช็ค damage หน่อยนะครับพี่ฉี พี่ฉีขอทีเดียวพี่ฉี ไม่เจ็บหรอกแค่คันๆพูดไปเรื่อยนะครับผมนะ อ่ะฮิฮิฮิผมพูดไปเรื่อยนะครับผม โอเค กูนึกว่าจะยก แล้วก็มายกตอนกูไม่มี skill เนาะ โอ้โดนติ่ง อะไรเนี่ย คิดถึงใครเนี่ย คิดถึงคิดถึงวาซานคอควายเท่ากับคิดถึงนะครับผม ไปเรื่อยนะครับ คิดถึงแฟนก็กลับไปหาแฟนสิครับ จะมาเล่นเกมทำไม โอ้โห อิกกี้ ใจเย็นครับ ใจเย็นครับเธอ ใจเย็นครับ ใจเย็นครับเธอ โอเค ไปกลางนะครับ โอ้โห ยอนตีมี่ทุกคน คือถ้าไป late ได้เนี่ย เราจะไหวไหมเนี่ย มันจะถึง late เร็วได้ดิ ตัวแม่งโคตรขี้โกงนะครับ ตัวยอนกับตีมี่เนี่ย แต่ล้วงง่ายนะครับ บอกไว้ก่อน ถึงตัวจะแรงแต่ก็ล้วงง่าย damage เต็มร้อยนะครับ skill การตัวรอดเท่ากับศูนย์นะครับ ยอนนะครับ อะไรของมันผมก็ไม่รู้ แล้วมันก็จะชุบ ชุบหน่อย สวย ไม่ชุบ เจ็บไปทำภาษาเลเซอร์อะไร เลเซอร์ก็เสียน่ะ น่ะผมไม่อยากตีเลยเอง แล้วเกาะไม่เกาะไม่ขึ้นโคตรนานครับผม อะไรวะ มาผมยังมานี้ keera เม็ดส้มนะครับผม ดิงมาเจอยอนนะครับ มันก็จะผลัก แล้วมันก็จะตายอยู่ดีครับ ว่ามันโดน skill ผมนะ อ่าฮิฮิผมพูดไปเรื่อยครับเลยครับเล่น คือไฮโน่ที่ที่ดูมามันย้อนมันย้อนได้แค่ป้อมกับ กับเลือดมันเองใช่ไหม กับเลือด creep อะไรพวกนี้เหรอ คือมันมันไม่ได้ย้อนเพื่อนร่วมทีมได้ ถ้ามันย้อนเพื่อนร่วมทีมได้เนี่ย มันจะทำให้ตัวมันเป็น โอ พี ที่สุดในเกมแล้วนะครับ มันย้อนแต่มันย้อนไม่สุดนะผมว่าแต่แค่นี้ก็โกงแล้วนะครับ บางตาเจอแม่งโกงๆก็เจอเยอะเหมือนกัน บางตาแต่ว่าส่วนมากก็ไม่ค่อยโกงนะเท่าที่เจอ เอาเฮ้ยเฮ้ยย้อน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  บึกพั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 ก รอเพื่อนเติม โอ้โหอลิสมาแค่นี้ ปักจองปักจงกรว่าชื่อเอาดีเอาดี นิ่มนิ่มเป็นไง โอ้โหคอมโบอลิส ผู้ดีคนที่หกปรากฏตัวครับผมอลิสไม่ออกของรวมด้วย มีเออจะบอกว่าเกมนี้มีผู้เล่นคนที่หกและคนที่เจ็ดปรากฏตัวนะครับผม เจอโยนสองตัวนะครับจะเป็นอริสกับเมดนะครับ แต่เมดมันน่าจะพูดเล่นนะ แต่อริสเนี่ยน่าจะโยนจริงไม่ออกของรวมนะครับ เอ้ผมก็ท้อว่ะ carry ควรจะเกิดเออมันก็จริงนะ ให้ผมจะตามทันไหมเนี่ย ตายครับผม อาฮะอาฮะทุกคนผมตาย ผมน่าจะยืนอยู่ตรงนั้นนะย้อนมันยืนมาตีผมผมก็วัดแม่งเลยนะว่าใครจะอยู่ใครจะไปครับยังไงผมเป็นแอสผมถ้าผมเข้าถึงตัวก็ตายแล้วนะครับ โอเค โอเคครับผม มาครับ ปฏิบัติการการเวทของเรา โอเคครับผม เฮ้ย ตีป้อมไปครับ โอ้โหทุกคนแม่งป้อมแตกแต่กูก็แตกด้วยไง เฮ้ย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  มาดิ อ้าวตาย อู้อะไรวะผมเริ่มโยนแล้ววะทุกคน โอเคมาครับจังหวะนี้ย้อนเอาไง เอาไงพวก เอาเมียก่อนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวย้อนค่อยคิดบัญชีครับรอ skill รีปึ๊บ มาดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวตัวอะไรเนี่ยโคตรแรงทุกคน โอ้ขนาดเป็นคีร่าเนี่ย ทุกคนมันแรงเกินครับ ไปแตกให้หมดอ้าวเฮ้ยเพื่อนร้อนนะเนี่ย อ๋อเพื่อนน้อย โอ้โห กูจะเล่นยังไงวะเนี่ย อีกคนก็พิมพ์อีกคนก็ไม่สนใจโอ้ อีกคนนึงก็เออระเหยไปเลยอีกคนนึงก็พิมพ์เอาพิมพ์เอาอะไรวะเนี่ย โอเค เรารอปล่อยครับ เราปล่อยกลางหรือเปล่า เราดูก่อนนะว่ามันจะดันกลางมาไหม โอเค ไม่โดนผมนะ อ้าวเฮ้ย งง มาทำไม จะมาดันผมเหรอ ดูน้อย ดูชื่อหน่อยเนี่ย ไม่ใช่คีร่าธรรมดา อะไร อะไรเนี่ย โอ้ <laughs> งง มันหล่อนอะไร carry กับ mage เขาเนี่ย มันคิดว่ามันจะวัดผมได้เหรอ แต่ว่ามันก็วัดได้จริงนะ ถ้าถ้า keera ไม่เก่งจริงอะ ล้างจะออกไหม ไม่รู้อะ ออกทำไม ไม่มี มันไม่มีตัวออกอะดิ <laughs> กูออกเอง เอ้ย ใจเย็นน้อง โอ้โห ตีมีอะไรเนี่ย โอ้โห ตดสามครั้งอะ ครั้งที่สี่กำลังจะมาอีกกูไปละ เซริก้าซื้อไอเทมสนับสนุนเซริก้าวิ่งออกของโรมหรือเปล่าเนี่ย ไปครับวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งวิ่งวิ่งจังหวะนี้ผมสวนได้นะถ้าลิงจะเอา เอาดิ ตีมี่จะเอาผมปะ อ้าวเจอเหลี่ยมหินครับบาร์ใส่สักหน่อย ว่าไงครับทุกคน เฮ้ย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  ว่าไงครับ โอ้โหทีมไฟเข้ามันแข็งแกร่งมากนะ ไม่ได้ด้วยดิถอยก่อนแล้วกัน มาจะเล่นนะครับ ดูกัน เพื่อนไหวไหม โอ้โหยอน โอ้แม่งคิวรัว มันก็เกินเกินตีป้อมแม่ง ผมว่าผมโดนปิดแล้วเนี่ย นี่ไง โอ้โหโอ้โห หนึ่งชีวิตแลกกับเลือดกระจิ๋วเดียวของป้อมแค่นั้นนะโอ้ไม่คุ้มเลยทุกคน โอเคทุกคนผมก็บอกไว้นะว่าค่อย report เอานะครับไม่ต้องไปเพื่ออะไรมานะ คือมันเขาแก้มาใหม่แล้วมันก็คง report ยากขึ้นนะแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรครับก็ค่อยๆ report เอาครับ โอ้ จะจะไหวไหมเนี่ย โอ้ทุกคนเล่นโคตรยาก วิ่งเจ้าผมแล้วเนี่ย เฮ้ยได้อยู่แล้วนะมาจะทอนลิงได้ปะสวยครับ คือถ้าถ้ายอนมาเราอาจจะแพ้เลยเนี่ยเมื่อกี้ดีนะยอนมันไปบนครับ โอ้โหน่าจะร้อนจริงนะครับแม่งทีม ทีมผมโคตรร้อนนะครับ <laughs> วิ่งจะกระทืบกันนะทุกคน ถ้าจะร้อนสุดๆแล้วเนี่ย แล้วผมทำอะไรได้ ใครจะลงรายงานบ้างนะ อี เอส เค อลิสแม่งพิมพ์มาได้ป่ะ อลิสพิมพ์ได้ป่ะทุกคนครับจังหวะนี้เขาตายสามผมต้องดักกันแล้ว น่าสนุกจังคือเหมือนเขามาไม่สนใจอะไรเลยนะ ผู้เล่นคนที่หกปรากฏตัวครับผมอลิสผู้เฉยเมยนะครับ ไม่ค่อยสนใจอะไรนะเกิดมาเพื่อเกียนนะครับผม มันก็มาเหอะฉีกด skill สองร้อยเนี่ย เป็นไงใครจะรัดก๊อตผมได้วะถ้าผมเอาจริงอะ ไอ้จิ โอ้ทุกคนเมื่อกี้มันกระตุกว่ะ โอ้ร้อยยี่สิบมันไม่ลื่นเลยว่ะทุกคนมันกระตุกว่ะ โอเคทุกคนผมก็มานะ นี่มั่นใจว่าจะรีพวกแกได้โอ้โหน่าจะเป็นไม่กระเทยก็ผู้หญิงแล้วกันนะพิมพ์แบบนี้ ผู้ชายแม่งคงไม่พิมพ์อะไรมูมีมูมีแบบนี้หรอก <laughs> แต่ว่าเป็นผู้หญิงแม่งก็เกรียนเกินนะครับ มาผมลองสับของนะ เพราะว่าล้วงย่อนมันล้วงยากนะครับ ตีมีเข้าหลังแต่ว่าผมไม่ได้สนใจตีมีนะครับเดี๋ยวผมขอเหยียบได้เลยก่อน โอเคเมื่อกี้เมื่อกี้ตีมีมันพาระเบิดผมไปหา ยอนนะครับหวานเจี๊ยบเลยเนี่ยตายเลยสวย ผมเห็นแวบๆนะครับ โอ้โหอีกแค่ไม่ได้ไม่ได้เตรียมของสับแล้วต้องสับสด ไม่สับแม่งละ ไปครับ ไหนวะ สองตัวครับ ไหวปะเนี่ย คือผมมีมีเคียวนะน่าจะเอาผมไม่อยู่แล้วครับผมตีป้อมเลยแล้วกัน ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย